มึงแม่แฟ้งแม่นกัาบน้ำพริกตาน้ำพริปา่น้ำพริกตาเจ้าอันเขาต้องหูหูพักแห่นตดีมีอีกเหมือเมอูซอพอหูฝูนี่อ้นหูซอหูหลวงหลวงโนหน้าโูต้องดูมันนจะูปูนะอแบีแม่อเจ้าโควิดแล้วนะไม่กินฮึอันหรอ ม right. ีกหูฮะกรโอหูปู่กหูแตะหูว่าพุ่มมันมีปู่กว่องโตโลกวงอยางหูเตะไอ้บบ่ ตอเสีนอันตรายเนโควิดก็เจ้าเนี่ยอปูอปูอาปูอันนี้กราได้ตัวเดียวไตันพอได้เนาะพักกัีเจ้าพกีฮะเดี๋ยวต่อหน้าพี่เนาทีกันเปังม่ได้เลยอีกัปก็มาได้ <c oughs> เดจ้าอ่าเดี๋ยวหาตัวบาอสักน่อยอเ,ย 5, อยเอต้ อาเจ้าคลิปสอบปู่เจ้าพอเหรอพอปู่เหรอเต็มคู่เจ้าปู่ปู่เจ้าปู่ผมว่าหาตอนเนี้ยพอแข้งพอแข้งอ๋ออี จ้งวงอะไรพ่อปูละโดนเอ,อกน้องปูไปนะเจ้าไปแล้วเฮ้ย <iye? S 2> มาได้งอบไปหากินนะกับเธออ่ะไปกันป๋อขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้าน้ำดื่มตุยแน่ราคาน้ำแร่แต่รสชาติน้ำกลองเจา้าเจ้าไปซื้อกันเลยเจ้าไปหายเจ้า